สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ วันนี้มาติดตามรับชมผลงานของทีมงานต๋อมแต๋มครับกับงานขุดสระถมที่เอ้ยไม่ใช่ถมที่ขุดสระทำทางครับ อันนี้เป็นพักกั้นน้ำใหญ่ครับแบ่งเป็นสองสระนะ ตรงนี้เป็นสระขนาดใหญ่เลยนะ นี่ มันเป็นดินทามครับ เหนียวเหนอะนะครับ แล้วเราไปดูมือครับดินแบบ ดู มีแต่ความแน่นครับ โอ้โห ดูครับ ฟันเรียบแป๊ดเลยนะ ดินเหนียวมากครับ ทั้งเหนียวทั้งแข็งครับสุดยอดมาก ฟันนี่เรียบแป๊ดเลย เราจะติดตามชมไปเรื่อยๆนะ ขุดสระฝีมือนะครับอาจารย์ต๊อบนี่ แค่บ้านชอบมากครับ <laughs> แต่ยังไม่เคยขุดสระโครงการนะเพราะว่าเรามันรถเล็ก ขุดไม่คุ้มครับสระโครงการ เออโหดิน หนักมาก ดูครับเหนียวมาก ปั๊มนี่ถึงกับร้องเลยนะครับนี่ โอ้อุ้มเต็มๆครับสะใจมากครับอุ้มแต่ละอุ้มนี่ ถ้าเป็นดินทรายนี่เต็มไปตั้งแต่นาทีแรกแล้วนะครับนี่ แต่อันนี้มันเป็นดินทามครับ ดินทรายใช้เวลาตักนาทีเดียวครับดินทามมันค่อนข้างนานครับ เพราะว่ามัน เหนียวครับ <laughs> โอ้โห จะจ้อจันจันเลยพี่น้องโอ้ ไง โอ้โห เต็มครับ โอเคฮะ โอ้โห จัดหนักมากยังกับกดรถดำนะ ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จึ๊บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ